พุดดิ้งกันง่ายๆนะคะ น้ำสามแก้วค่ะนะไอ้นมสามแก้วน้ำนะคะ แล้วก็พุดดิ้งหนึ่งช้อนนะคะ รสชาติไหนใครชอบนะคะ เอามาใส่ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นโกโก้นะคะ ง่ายๆค่ะวันนี้ เดี๋ยวลองดู เรามาทำขนมนะคะ คนจนกว่ามันจะเหนียวค่ะ มันกว่ามันจะข้นนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีขนมพวกนี่นะคะ เดี๋ยวแป้งเอาผสมกัน พอดีซื้อมาลูกสาวไม่กินนะคะ ก็เอาไว้เอาไว้เก็บไว้เก็บไว้ ก็ไม่มีใครกินก็เลยจะมาทำใส่พุดดิ้งกันนะคะ นะคะ อันนี้ก็เหลือคันอยู่ในตู้เย็นตลอดเลยนะคะสองอันนี้ เก็บไว้ในตู้เย็น ไม่มีใครกินนะคะ ช่วงนี้แขกก็ไม่มาบ้านด้วย ลูกสาวก็ไม่กินค่ะ เดี๋ยวจะทำเป็นพุดดิ้งใส่พุดดิ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอานี้ลงผสมกันเลยนะคะ ง่ายๆค่ะ
โอ้ไป
เดี๋ยวนะ
ไป
เอาที่ตรงนี้นี่นะคะไปเรื่อยๆค่ะแบบนี้นะคะ เอาลงไปเลยนะคะไม่เสียของด้วยค่ะ ของที่เก็บไว้นานๆนะคะ บางทีก็เอาทิ้งเฉยๆค่ะ พอมันหมดอายุก็ทิ้งค่ะ อันนี้ไม่ได้ทิ้งนะคะ แต่มันยังไม่หมดอายุค่ะ ซื้อมาแล้วก็ไม่กินกัน ก็เอามาผสมแบบนี้ค่ะ โอเค เอาใส่ค่ะ นี่
ไม่ดี
ยะใส่ลงไปเลยค่ะ ง่ายๆนะคะ เพราะว่าลูกกับสามีก็ชอบพุดดิ้งอยู่แล้วนะคะ เติมขนมลงไปยิ่งจะอร่อยนะคะ
ว้าว
นี่นะคะ ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ลูกสาวก็ให้ความร่วมมือ
ไม่ชอบอ่ะ
ทั้งขนมสำหรับเด็กค่ะ ลูกเอามาก็ไม่กินค่ะ ก็มาผสมกันนะคะ มันจะออกรสเนย อร่อย อร่อย สำหรับเด็กค่ะ เอาไว้กินเล่น แต่ถ้าลูกไม่กินก็เอามาผสมได้เลย
ไม่ได้ไป
นี่นะคะ ผสมเข้าไปเลยค่ะ ใครชอบขนมแบบไหนก็เอามาใส่ได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เอาองุ่นแห้งนะคะ เอาลูกพรุนแห้งอะไรมาใส่เลยก็ได้ค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ จากที่ลูกไม่กินนะคะ ก็จะกลายเป็นกินนะคะ เพราะว่ามีช็อกโกแลตนะคะ ก็มาแค่นี้นะคะ ลูกเขาก็สนุกนะ เขาได้ทำกับเรา ได้ร่วมมือกับเรา ตอนนี้มันอาจยังไม่น่ากินเท่าไหร่ค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนพันนะคะ ฉันก็ที่โต ก็จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราพันอีกสักรอบนึงค่ะ ไม่ให้มันล้นออกมานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ พันเหมือนแหนมเลยนะคะ แล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้สองชั่วโมงนะคะ เพื่อให้มันเซ็ตตัวนะคะ เราค่อยเอาออกมาหั่นนะคะ นี่ค่ะ เราจะพันหัวอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ช่องฟิตกันนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ ตอนนี้อาจจะยังไม่น่ากินนะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวก็น่ากินค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่แบบว่า แป้งออกมาจากช่องฟิตแล้วนะคะ เดี๋ยวมาหั่นให้ดูนะคะ เค้กไปแบบที่เราแช่ช่องฟิตไว้นะคะ นะคะ ใครอยากเอาพวกถั่วพวกอะไรมาโรยก็ได้นะคะ ที่บ้านถั่วหมดค่ะ ช่วงนี้ออกบ้านไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นดูค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ออกไปกัน นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ ทำกินง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ อร่อยเลยนะคะ นี่นะคะ หน้าตา ลองทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ อร่อยได้ นะคะ บ๊ายบาย